ค่ะ คุณผู้ชมเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อในระหว่างนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยอาจารย์ทิ้งประเด็นเอาไว้ถึงวิธีคิดของปาร์ตี้ลิสต์ต่างๆของพรรคการเมืองนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวคุยกันต่อกับประเด็นเมื่อสักครู่นี้เราเพื่อไทยเนี่ยอาจารย์ชี้ให้เห็นถึงคนเก่าแก่
ครับผม ครับ ครับ
ผสมกับกลุ่มบ้านใหญ่ที่กลับเข้ามานะคะ
ครับ ครับ
กลุ่มของอดีตผู้บริหารที่กลับเข้ามา
ครับ
ก้าวไกลอาจารย์ก็มองว่าก็เป็นไปตามเขาเรียกอะไรสปิริตในทางการเมืองที่ควรจะเป็น
ครับ
ค่ะ แต่ทีนี้อาจารย์อาจารย์สนใจของพรรคไหนอีก อย่างประชาธิปัตย์เนี่ยที่เขาบอกว่าวุ่นวายกันมากจนถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ย
ครับ เอาผมย้อนมาก้าวไกลอีกนิดหนึ่ง
ไอ้อ่าได้
ครับ
เพราะมันจะได้โยงไปถึงภาพการเมืองใหญ่ด้วย
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
อืม
คือการจัดปาร์ตี้ลิสต์ของก้าวไกลเนี่ยต้องเรียกว่าการรื้อวิธีคิดของพรรคการเมืองในการจัดปาร์ตี้ลิสต์เลยนะ
ค่ะ
พรรคการเมืองโดยทั่วไปจะเป็นแบบพรรคเพื่อไทย
ครับ
จัดปาร์ตี้ลิสต์กันแบบนี้นะครับผู้อาวุโสนะครับ
อืม
อดีตสสผู้มีอุปการะคุณ แล้วก็คนรุ่นใหม่นะครับ ถึงมาต่อคิวสุดท้าย
อืม
แต่ก้าวไกลนี่ต่อให้เมื่อครั้งที่แล้วคุณเป็นอดีตสสนะแต่ก็ไม่ได้เป็นหลักประกันนะ
ครับ อืมว่าจะได้ลง
ว่ารอบนี้คุณจะได้อันดับดี
อืม
อืม
อยู่ที่ขณะที่คุณเป็นสสเนี่ยคุณทำผลงานได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับคนทำงานของพรรค ที่ในช่วงเวลานั้นอาจจะไม่ได้เป็นสส
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าวิธีคิดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการรื้อวิธีคิดของพรรคการเมืองในรุ่นเก่าๆ
เช่นใครคะอาจารย์ที่อาจารย์
เอาง่ายๆเลยนะครับ คุณเซียจำปาทองเนี่ยนะครับ คุณเซียเนี่ยเป็นผู้นำแรงงาน
อืมผู้นำแรงงานครับ
นะครับไม่ได้อยู่ในสภาเลยนะครับ มาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับสี่
อืม
นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกหลายคน นะครับ ผู้นำที่ยังเป็นเสียงสะท้อนของกลุ่มชาติพันธุ์ อย่างคุณมานพคีรีภูวดลกะเหลี่ยง สสกะเหลี่ยงคนเดียวของประเทศไทย
ครับ
นะครับ คุณเหลาฟังบัณฑิตเทิดสกุล สสมง ของประเทศไทย
อืมอืม
อืมก็เป็นชาติพันธุ์พวกนี้ครับ
ยังอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคก้าวไกล
อืม
ซึ่งผมพูดตรงๆนะ ถ้าสองคนนี้นะ ไปอยู่พรรคอื่นนะ ร้อยคนก็ไม่ได้เป็น
อืม
นะครับ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ครับ
นะครับ ผมถึงบอกว่าวิธีคิดของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ
อืม
เขาไปรื้อวิธีคิดแบบเดิมๆ
ครับ
เรื่องนี้ถ้ามองในเชิงบวกสำหรับคนรุ่นใหม่ happy แต่ถ้ามองในเชิงคนรุ่นเก่ามองด้วยสายตาหวาดระแวง
อืม
อืม
เพราะขนาดปาร์ตี้ลิสต์คุณยังรื้อขนาดนี้ แล้วไอ้ระบบต่างๆ ซึ่งเรารู้สึกเราอยู่กันมากับมันดีๆแปดสิบ
ครับ
ปี เจ็ดสิบ ปี หกสิบ ปี
อืม
ถ้าจะมารื้อปุ๊บ มันจะมีคำถามกับคนรุ่นเก่าๆแล้ว
ครับ
นะครับ ว่าบ้านเมืองจะเกิด
อืม
อะไรขึ้น
คือเขาไม่มีกำแพงให้ต้องรื้อไงอาจารย์เพราะว่าเขาไม่ได้อิงอยู่กับบ้านใหญ่ไม่ได้อิงอยู่กับอดีตสสอดีตนักการเมืองขาใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกฮะ ถูกครับ ถูกครับ
ที่เดินเข้ามาปั๊บเดี๋ยวจะต้องมีเก้าอี้ให้นั่งอะไรมองนี้นะ
ครับ ใช่ครับ พอมาต่อมา
ครับ
มี pattern ที่น่าสนใจอีกลุง
ค่ะ
อืม
ป้อม
อืม
ลุงป้อมเนี่ยคนชอบบอกว่าโพลไม่เคยมาเลย
ครับ
อ่าค่ะ
นะครับแต่พอไปดูลุงป้อมจัดปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าลุงป้อมแกไม่สนโพลครับ
เป็นไงอาจารย์
แกเน้นปฏิบัติการจริงในพื้นที่
ครับ อืม
ปาร์ตี้ลิสต์ของรวมของพลังประชารัฐอันดับหนึ่งครับบ้านใหญ่เป็น
ค่ะ
อืม
ก้อนเลย
อืม
นะครับเริ่มตั้งแต่คุณสันติบ้านใหญ่เพชรบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครับเพชรบูรณ์ครับ
ค่ะ
มาคุณชัยวุฒิใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
มาคุณอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ใช่ไหมครับ
นี่นครนครราชสีมา
คุณสกลทีก็บ้านใหญ่กรุงเทพนะครับยังไม่รวมถึงสมุทรปราการยังไม่รวมถึงพะเยา
ครับ อืม ครับ
อืม
ในร้อยอันดับแรกเนี่ยนะครับจะมีแต่คนบ้านใหญ่นะครับเข้าไปสอดอยู่ในบัญชีร้อยอันดับแรกของพรรคพลังประชารัฐทั้งสิ้น
อืมครับ
อืม
นะครับหลายคนครับ
คราวนี้บ้านใหญ่เนี่ยมันมันรับประกันการันตียังไงอาจารย์
คือบ้านใหญ่เนี่ย
ครับ
มันการันตีว่าเขาเป็นดาวฤกษ์ไงพี่
<laughs> ไม่ใช่ดาวเคราะห์เออ
เขาไม่สนเขาไม่สนคะแนนโพลเขาสนใจว่าเมื่อปิดหีบวันที่สิบสี่
ครับ อืม
เขาได้สสเป็น
อืม
เป็นเรื่องเป็นราว
อ่า
อืมอืม
เพราะนั้นวิธีคิดแบบลุงป้อมเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยมันก็เป็นวิธีคิดที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นี่คือการเมืองแบบบ้านใหญ่จริง
ค่ะ
อืม
ๆไม่สนโพลไม่สนโลกแล้วนี่จึงเป็นเหตุว่าผมไม่ขึ้นดีเบต
อืม
เพราะลุงป้อมบอกไม่จำเป็นต้องดีเบต
มีเป้าหมายที่
ครับ
เพราะการเมืองของผมคือนักรบอยู่ในสนาม
ชัดเจน
อ่
อืม
ไปซัดกันตรงนั้น
า ครับ
นะครับเรามีผมเอาชื่อมาให้ดูนะเอาอย่างบางคนเนี่ยอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย อาจจะไม่คุ้นชื่อท่านเลยนะคุณสมพรจูมั่นเนี่ยอดีตสวเพชรบูรณ์เนี่ย
อืม
นี่สายบ้านใหญ่เพชรบูรณ์
อืม ครับ
เราเห็นชัดเจนเลยนะครับนอกจากนั้นเรายังเห็นคุณศรีสมรรัศมีเลิกเศษซอเจน
อืม ครับ
นะครับแห่งเมืองกาญ
นี่ นี่ก็เป็นลูกสะใภ้ของเสี่ยฮุก
นะครับ ถูกต้องครับคุณชาญกฤษเดชวิทักษ์อย่างเงี้ยบ้านใหญ่สมุทรปราการท่านเคยเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมสมุทรปราการ
นะฮะ ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับคุณสฤษดิ์พัฒน์พมรวิสัย ชื่อไม่ค่อยคุ้นนะครับแต่ผมจะบอกเลยว่านี่แหละขาใหญ่ในวงการประมงของประเทศไทย
ครับ อ๋อ
อืม
นะครับ
ครับ
ยังไม่รวมถึงใครอีกครับที่ปรึกษาของคุณธรรมนัสเนี่ยครับคุณธนสารธรรมสอนลงปาร์ตี้ลิสต์ด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับคุณพิริยะโตสกุลวงศ์รองนายกอบจสมุทรปราการ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นที่ปรึกษาคุณสุนทรรัฐมนตรีช่วยเกษตรก็มาด้วย
อ่าสุนทรปานแสงทอง
ค่ะ
ฮะกระทั่งคุณสุธีพงษ์เพียรชอบเลขาส่วนตัวคุณธรรมนัสคุณหมูคลองเตย
อืม
อืม
ก็ลงปาร์ตี้ลิสต์ด้วย
ครับ
อืม
เราผมก็เลยบอกว่าวิธีจัดปาร์ตี้ลิสต์ของพลังประชารัฐเนี่ย
อืม
มันอิงกับแนวทางของพรรคคือเน้นการปฏิบัติการจริงในพื้นที่
ค่ะ
ครับ
ไม่เน้นกระแส
อืมไม่เน้นโพล
อืม
ไม่เน้นโพลเน้นกระสุน
<laughs> ครับ
เน้นปฏิบัติการจริงในพื้นที่ซึ่งบ้านใหญ่เหล่านี้เขามีความมั่นใจเพียงพอ
อืมอืม ครับ
ค่ะ
เออ
ว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี
ครับ
บ้านใหญ่เหล่านี้ก็ยังมีแสงในตัวเองเสมอ
อ่า
นะครับ
นะนี่พลังประชารัฐนะครับก็
ค่ะ
พลังประชา
ค่ะ
ชัดเจนนะฮะ
รัฐครับ
ค่ะ
ในแง่ของการเอาคนบ้านใหญ่มาอยู่ที่นี่นะครับ
ใช่ครับชัดเจนครับ ถูกต้องครับแน่นอนครับ
อ่า ครับ
ต่อไป ประชาธิปัตย์
เออประชาธิปัตย์อาจารย์
พูดถึงพลังประชารัฐแล้วต้องมาพูดถึง
นี่ถูกจับตามองมากเลยนะอาจารย์
ประชาธิปัตย์
ครับ
ประชาธิปัตย์นี่ภาพลักษณ์มันเหมือนกับเป็นสถาบันการเมือง
ค่ะ
อืม
นะครับพูดตรงๆว่าการจัดปาร์ตี้ลิสต์ของประชาธิปัตย์ในรอบนี้ก็พยายามที่จะสะท้อน pattern นั้นเราจะเห็นไหมครับว่าห้าอันดับแรกที่ประกาศมาก็จะมีคุณชวน
ครับ
ค่ะ
กับคุณบัญญัติใช่ไหมครับแล้วก็ตามมาด้วยผู้บริหารพรรค
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยไม่มีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
เฉลิมชัยศรีอ่อน ครับ
พี่ว่าเป็นไงไม่มีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
มัน
มันธรรมดาไหม
จะมองได้สองมุมอาจารย์ มันมองได้สองมุมแหละว่าจริงๆแล้วการมีคุณเฉลิมชัยหรือไม่มีคุณเฉลิมชัยเนี่ย
อ่ะ ครับ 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 ครับ
คือด้านหนึ่งอาจจะมองในมุมของการอะไรการการเสียสละ
ครับ
นะฮะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยคุณเฉลิมชัยเนี่ยผ่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
ครับ ครับ
สถานการณ์ครั้งแรกหลังศึกเลือกตั้งปีหกสอง
ครับ
ประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคขนาดกลางนะได้
ครับ
ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบสองเนี่ยนะ
ครับผมครับ
ก็ยังไงยังไงเนี่ยก็ยังถือว่าแม้จะลดลงจากเดิมเป็นร้อยนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าก็ยังเป็นพรรคขนาดกลาง
ครับผม
พรรคขนาดกลางนี่แน่นอนที่สุด safe zone เนี่ยมันก็ยังอยู่ในลำดับที่สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
ครับ
นี่ยังพออยู่ได้นะอาจารย์
ครับผมครับ
อันนี้คือมองในเชิงของการเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วเสียสละ
ครับ ครับผม
อันที่สองเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมองได้ว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ผมมองเป็นมุมที่สาม
เอออาจารย์อาจารย์
ยังไงคะอาจารย์
ผู้เสียสละย่อมต้องมีรางวัลรออยู่
อ๋อ
โอ้โหเหรออ่าอ่าอ่า
มันแสดงให้เห็นว่าประชาธิปัตย์นี่ครับพร้อมเป็นรัฐบาลทุกเงื่อนไข
ครับ
อ
อืม
นะครับ
ครับ
ื
ใครเขาเรียกว่าใครจับขั้วกันได้เป็นรัฐบาลนะครับ
ม
เออ
ประชาธิปัตย์พร้อมเข้าไปร่วม
ค่ะ
ไม่มีเงื่อนไขเพราะอะไรครับ
อืม
คุณเฉลิมชัยเนี่ยเป็นเลขาธิการพรรค
ครับ
แล้วทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ทำหน้าที่บริหารจัดการพรรคทั้งหมดอยู่หลังบ้าน
อืม
นะครับเพราะนั้นคุณเฉลิมชัยเนี่ยนะครับจะต้องได้ไปต่อ
ครับ
อืม
ท่านไม่เป็นสสวิธีการจะไปต่อทางการเมืองท่านก็เหลืออยู่ทางเดียวครับก็คือ
ค่ะ
อืม
ต้องเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นนี่คือทางเลือกที่สามครับพี่
อ๋อ
อ
ครับ
มันแสดงให้เห็นว่ารอบนี้ประชาธิปัตย์
ืม
พร้อมเป็นรัฐบาลนะครับทุกเงื่อนไข
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าเลขาธิการพรรคเนี่ยท่านแสดงจุดยืนแล้วว่าท่านพร้อมไปต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับด้วยการไม่ลงสส
ครับ
ค่ะ
จะไปต่อได้ต้องเป็นรัฐมนตรีอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
แต่พรรคนี้นี่มีอะไรที่สนุกสนานสัปดาห์ที่แล้วพวกเราก็จะเห็นดราม่าใช่ไหมครับโดย
ค่ะ น้อยอกน้อยใจกินอยู่
โดยเฉพาะ ฝ่ายของอ่าสสหญิง
ครับ
นะครับจะเป็นเรื่องของคุณเดียวทัญญาใช่ไหมครับจะเป็นเรื่องของคุณตันจิตภัทรเป็น
อืม
ค่ะ
เรื่องของคุณรัชดานะครับที่ออกมาพูดกัน
ครับ
อืม
นะครับผมเรียนว่าวันนี้ห้าอันดับแรกเนี่ยนะครับก็มีผู้หญิงอยู่หนึ่งท่านก็คือคุณหญิงกัลยา
อืม คุณหญิงกัลยานะครับ
นะครับก็ก็ยังรักษาเป็นแพทเทิร์นอยู่นะครับแต่ว่าคุณหญิงกัลยาขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้าเนี่ยมันคงจะไม่ใช่ประเด็นเรื่องของชายหรือหญิงเพียงอย่างเดียว
ครับ
อืม
อืม
นะครับก็ต้องยอมรับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการทำงานการเมืองของท่านเนี่ยท่านก็เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ นะครับของพรรคประ, ประชาธิปัตย์
ครับ
อืม
นะครับแล้วรอบนี้เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยนะครับทราบว่า อาจจะยังไม่ค่อยมีความชัดเจนนักว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่พอมาตัดสินใจในนาทีสุดท้าย
ครับ
นะครับด้วยการที่มีเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่มาโดยตลอดเนี่ยนะครับอันดับปาร์ตี้ลิสต์มันก็เลยเปลี่ยน
อืม ครับ
ขึ้นมาอยู่ในอันดับห้า
อืม
อืม
ค่ะ
พอขึ้นมาเป็นอันดับห้านะครับคนที่เขาคิดจะอยู่เดิมเนี่ยครับจะเป็นคุณเดียคุณจิตรพัฒน์
ครับ
หรืออีกหลายๆท่านเนี่ย
อ่า
มันก็เลยเกิด
มันต้องขยับ
อาการ ดราม่านะครับก็ต้องมาตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วจะอยู่กันตรงไหน
อ่า ครับ
เคลียร์กันยังไง
อืม
ถูกครับเพราะว่ามันอยู่ที่ safe zone ไงฮะใช่ไหมฮะสำหรับพรรคซึ่งจะมีประมาณ
ค่ะ
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เสียง
ค่ะ
พุ่งตรงนะครับใครต่ำกว่าสิบเนี่ยนะครับมันก็โอกาสจะไปต่อทางการเมืองก็ยากสักหน่อย
ครับ
อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปต่อทางการเป็นสสนะครับคือตำแหน่งฝ่ายฝ่ายบริหารนะครับมันมีเยอะจริงนะครับแต่ขั้นแรกสำหรับคนที่เข้ามาอยู่ในพรรคการเมืองทุกคนน่ะก็อยากมีตำแหน่งสส
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นฝ่ายบริหารแล้วเนี่ยมันก็ยังมีพื้นที่ทำงานทางการเมืองต่อเนื่อง
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ดูจะค่อนข้างจะยากลำบากหน่อย
ครับอาจารย์ถ้าถามถ้าถามกันในในในสิ่งที่
นะครับ ครับ ครับ
ควรจะเป็นนะ
ครับผม
คือฟังจากคุณคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หรือว่าแกนนำของประชาธิปัตย์ก็จะว่าประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะมีเอกลักษณ์ความโดดเด่นก็คือเป็นพรรคการเมืองเดียวเดียวที่มีการจัด
ฮะ
จัดวางตัวบุคคลเนี่ย
ฮะ
ครบถ้วนคือตั้งแต่ระดับอาวุโส
ฮะ ครับ
ไล่ลงมาจนกระทั่งถึงสสหรือคนรุ่นใหม่
ครับ
นะฮะคือจัดวางเนี่ยมันลงตัวชัดเจน
ครับ
นะฮะแต่ว่าพอมันมีการเปิดเรื่องประเด็นสัดส่วนสี่ต่อหนึ่ง
ครับ
นะฮะซึ่งมันก็เป็นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติซึ่งประชาธิปัตย์เขาเขาก็ยึดถือมาตั้งแต่ต้นนะครับอาจารย์ในแง่ของการเปิดพื้นที่กับสุภาพสตรีได้เข้าไปทำหน้าที่นะฮะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่า สถานการณ์มันเปลี่ยนไปอาจารย์สมัยก่อนนี้โอ้สี่ต่อหนึ่งเนี่ยถือว่า
<laughs> ครับ
ถือว่าก็ก็ก็เปิดกว้างแล้วนะแ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่ในยุคสมัยปัจจุบันเรื่องความเท่าเทียมเนี่ย
ครับผม
กระแสเนี่ยมันไปทั่วโลกอาจารย์
ใช่ครับ
ถามอาจารย์ว่าสี่ต่อหนึ่งมันยังอยู่มันควรจะอยู่ไหมหรือว่ามันมันไม่ควรจะมีเล่าเรื่องสี่ต่อหนึ่ง
คือพูดกันจริงๆนะพี่วันนี้
ครับ
เรื่องเพศเนี่ยมันไม่เกี่ยวแล้ว
อ๋อ
นะครับไม่มีผลงานวิจัยชิ้นใดบอกเลยว่าเพศชายทำงานการเมืองได้ดีกว่าเพศหญิง
ครับ
อืม
หรือเพศชายกับหญิงสามารถทำงานการเมืองได้ดีกว่าเพศอื่นๆวัน
ค่ะ
อืมอืม
นี้เราถึงมีการมารณรงค์เรื่องสิทธิเรื่อง แอล จี บี ที
ครับ
อืม
เรามีการมาพูดเรื่องการอะไรครับยกแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการสมรสใช่ไหม
ค่ะ
อืม
กระแสพวกนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าเรากำลังจะปฏิเสธเรื่องเพศ กำเนิด
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันไม่ได้สะท้อนเรื่องความสามารถอะไร
แม้แต่ครั้งที่
อืม
นะครับ
แล้วเนี่ยเขาก็ยังพูดกันอยู่เลยว่าสัดส่วนมันน้อยนะคะในสภาผู้หญิงแค่
ครับ ครับ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์เองอาจารย์
ครับผมครับ
ทีนี้ประชาธิปัตย์ก็ดูน่าจะทำในสิ่งที่ควรแล้วไหมคะอาจารย์หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผู้หญิงที่มันมีอิทธิพลอยู่ภายในพรรคที่ต้องจัดการที่มันยากไปกว่านั้น
คือ ผมคิดว่าวันนี้นะครับถ้าประชาธิปัตย์ยังไม่หลุดกรอบเรื่องเพศเนี่ยประชาธิปัตย์มันอาจจะเอา
อืม
เพราะวันนี้หลายๆพรรคที่เขาก้าวหน้าเนี่ยเขาเขาหลุดกรอบเรื่องเพศไปแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามี
ครับ
ปาร์ตี้ลิสต์เป็น non binary ด้วยซ้ำไป
อ่า
อืม
นะครับผมถึงบอกว่าบางทีเราพูดถึงเรื่องกรอบเรื่องเพศเนี่ยมันก็มีอีกแง่มุมหนึ่ง
อืม มันก็แล้วแต่มุมแหละ
ในคือในมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องของอ้าวความไม่เท่าเทียมกับหญิงชาย
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ส่วนที่เขาก้าวหน้าไปแล้วเนี่ยเขาบอกเฮ้ยวันนี้เขาไม่พูดกันแล้วว่าหญิงชาย
อืมอืม
เพราะวันนี้มันต้องเป็นความเท่าเทียมสำหรับทุกเพศ
ค่ะ
ครับ
นะครับผมผมผมเสริมให้กับประชาธิปัตย์นิดนึง
อืม ครับ
จริงๆแล้วประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าเทียบวิธีการจัดเนี่ยไม่ค่อยต่างจากพรรคเพื่อไทยเท่าไหร่ แต่สัดส่วนคนรุ่นใหม่เนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยมากกว่าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะครับอย่างน่าสนใจนะครับเช่นมีพื้นที่ให้อย่างคุณเดียวัฒนยาอย่างเงี้ยนะครับมีพื้นที่ให้กับ
อืม ครับ
หลายๆคนนี่คนไม่คุ้นชื่อแต่ผมชื่นชมนะ
อืม ครับ
คุณการปิงเมืองเนี่ย
อืม
คุณการปิงเมืองเนี่ยนะครับเป็นอ่าเป็น นายกสมาคมคนตาบอด
ค่ะ
นะครับก็มีพื้นที่ที่จะมาลงปาร์ตี้ลิสต์ในพรรคประชาธิปัตย์
อ๋อครับ
นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณซีนัทมหมัด นะครับคนนี้เป็นเจ้าของเพจสอนภาษาอังกฤษนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ลอนดอนเนอร์นะครับคนนี้ก็เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับคุณชานนท์สัมพันธารักษ์นะครับเจ้าของแพลตฟอร์ม GoShip ใครทำอีคอมเมิร์ซก็จะรู้จักดี
อืม
นะครับกระทั่งคุณเจนจิรารัตนเพียรคนนี้ก็เป็นอดีตเลขานุการของคุณสาธิตปิตุเตชะ
ค่ะ
นะครับคนนี้ก็เป็นคนรุ่นใหม่
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับคือถ้าเทียบถึงโอกาสของคนรุ่นใหม่ ในประชาธิปัตย์เทียบกับพรรคเพื่อไทย ก็ต้องบอกว่าคนรุ่นใหม่ของประชาธิปัตย์มีโอกาสมากกว่าคนรุ่นใหม่ของพรรคเพื่อไทย
อืม อืมมีพื้นที่มากกว่าแต่ว่าจะได้จะได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในเอ่ออยู่ในสภาหรือเปล่าเนี่ยถ้า
มีพื้นที่มากกว่า ครับ ผมแต่ผมคิดว่าโอกาสนะครับมันเริ่มต้นจากวิธีคิดกันแบบนี้ก่อนพี่
อืมอืมอืม
คือถ้าวิธีคิดแบบ เพื่อไทย
ครับ
นะครับมันก็อาจจะตอบโจทย์เรื่องอะไรครับเรื่องแลนด์สไลด์
ค่ะ
อ่า
ผมพยายามจะเข้าใจนะเพราะนั้นใครที่เป็นคนรุ่นใหม่แต่อาจจะไม่มีคะแนนอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะครับยังยังหาแต้มไม่เจออย่างเงี้ยนะครับพรรคเพื่อไทยก็อาจจะมองว่า
ครับ
ก็ยังไม่ต้องขึ้นมา ก็ทำหน้าที่อยู่หลังบ้านไปนะครับก็เลยคัดมาแค่สามคน
อืม อืม ครับ
นะครับแต่ของประชาธิปัตย์เนี่ยเขาอาจจะเปิดกว้างตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งต้องถือว่าถ้าเปรียบเทียบนะครับเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ในมุมเนี้ยประชาธิปัตย์ก็ถือว่า สอดคล้องกับคนรุ่นใหม่มากกว่านิดหน่อยครับผม
ครับอืมมีการเปิดพื้นที่ให้เพิ่มขึ้นนะฮะ
อืม ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
คราวนี้ในระหว่างที่เรารอนะเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ที่เอ่ออ่ากทมสองนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
เราจะตัดไปที่นั่นแต่ว่า
ครับ
ในระหว่างที่รอครับอาจารย์เมื่อเมื่อสักครู่อาจารย์พูดไปถึงสามประมาณสามสี่พรรคแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
คราวนี้ภูมิใจไทยล่ะอาจารย์มีอะไรน่าสนใจไหมภูมิใจไทย
โอ้โหพรรคภูมิใจไทยนี่เป็นพรรคที่ผมคิดว่าจัดปาร์ตี้ลิสต์ได้
ครับ
น่าตื่นตาตื่นใจ คำว่าน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับผมนี่ก็มีวิธีคิดไปอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ อืม
พรรคภูมิใจไทยจัดปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะครับ มี point ชัดเจนจากปาร์ตี้ลิสต์เลยว่าฉันต้องทำงานในกระทรวงอะไร อันนี้น่าสนใจมาก
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ค่ะ
นะครับในรัฐบาลนี้เนี่ยนะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับรับผิดชอบกระทรวงกระทรวงหนึ่งคือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ
ครับ
นะครับพอเรามาดูในอันดับปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเราก็จะพบชื่ออย่างคุณ
อืม
คุณวีรศักดิ์ชุนหจักร
ค่ะ
อ่า
นะครับคุณวีรศักดิ์ชุนหจักรเนี่ยเป็นกูรูตัวจริงในแวดวงโรงแรม
เป็นใครอาจารย์ อ๋อ
ค่ะ
นะครับคือผมเห็นชื่อหลายๆชื่อเนี่ย
อ๋ออ๋อ ครับ
อืม
ผมทราบเลยว่าพรรคภูมิใจไทยเขามีวิธีคิดว่าเขาจะต้องสารงานเก่าอย่างต่อเนื่อง
อืม อ๋อ ครับแสดงว่าเล็ง
ค่ะ
ครับ
กระทรวงกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับอาจารย์
ค่ะ
ผมจะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจัดปาร์ตี้ลิสต์แบบพุ่งเป้า
ค่ะ
นะครับมีรายชื่ออยู่บางรายชื่อที่น่าสนใจนะครับเช่นคุณกิตติชัยเอ่งชวนเนี่ย
อืม
คุณกิตติชัยเนี่ยนะครับเป็นรองนายกอบจกระบี่เป็นแกนนำของสมาคมอบจแห่งประเทศไทย
อืม ครับเองชวนนี่ก็เป็นตระกูลใหญ่ในอดีตนะ
งานของคุณกิตติชัยคืออะไรเลยครับคือการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ครับ
สามพันกว่าแห่งนะครับเอามาสังกัดอบจเพราะนั้นอันนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าเป้าหมายของภูมิใจไทยเขาอยู่ที่ไหน
อืม
ค่ะ
เขาชัดเจน
อืม
รวมถึงคุณโกมินโรจนะพานิชนี่เป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทที่สาม
ครับ
คือผมเลยจะบอกว่านี่คือ เจตนาในการจัดปาร์ตี้ลิสต์ว่าเฮ้ยฉันต้องการจะไปต่อที่กระทรวงคมนาคมนะ
อืม
คุณจำรัสคำรอดเป็นประธานชมรมอสมแห่งประเทศไทย
ครับ
อืม
อันนี้ก็ชัดเจนในกลุ่มเป้าหมายเลย
อืม
แหมถ้าคุณจำรัดบอกว่าที่ผ่านมาคุยกันเรื่องว่า
นะครับ นะครับ
นโยบายอสมมีผลไหม
ยังไม่รวมถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณปาติเมาะปออีแตดาโอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นนายกสมาคมหญิงเพื่อสันติภาพ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้นี่ไม่เห็นในหนึ่งร้อยรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
อืม
กลุ่มสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยภาคใต้ยังไม่เห็นเลยไม่ต้องพูดถึงสามจังหวัดแต่ภูมิใจไทยเนี่ยนะครับมีตั้งแต่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับจังหวัดพังงา
ค่ะ
อืม
นะครับมีตั้งแต่แกนนำนะครับคุณปาติเมาะนะครับนายกสมาคมผู้หญิงเพื่อสันติภาพสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณมยุรีดำเนินผลเนี่ยเป็นอดีตผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
ครับ
นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็มีนักกฎหมายซึ่งเคยเป็นกรรมการกฤษฎีกาอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า
อืม
คนที่เคยเป็นกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยเวลามองกฎหมายเนี่ยนะครับในการเอาไปปฏิบัติจริงเนี่ยเขาจะมองได้ทะลุคุณ
อืม
อืม
วิรัตพันธุมผล นะครับท่านนี้เคยเป็นกรรมการกฤษฎีกา
อืม
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าวิธีการจัดปาร์ตี้ลิสต์ของแต่ละพรรคเนี่ยมันสะท้อนให้เห็น เป้าหมายที่แต่ละพรรคเขาต้องการ
อืม
อืม
นะครับซึ่งผมคิดว่าพอเราได้เอามาถอดรหัสกันแบบนี้นะครับก็อยู่ที่แฟนคลับของแต่ละพรรคนะครับชอบปาร์ตี้ลิสต์จัดกันแบบไหน
ครับ
นะครับจัดแบบใหญ่โตอลังการนะครับบ้านใหญ่
อืม
ค่าเก่าเตาเลี้ยงนะครับก็เอาแบบเพื่อไทย
<laughs> ครับ
เอาแบบรื้อของเก่ากันหมดเลยก็เอาแบบก้าวไกล
อ่า
นะครับเอาแบบ คนมีตังเสียงดังเสมอ
อืม
นะครับก็เอาแบบประชาธิปัตย์
ครับ
ค่ะ
นะครับเอาแบบภูมิใจไทยพุ่งเป้าชัดเจนนะครับตังมีแต่ใช้อย่างมีประสิทธิภาพก็เอาแบบพรรคภูมิใจไทยอันนี้
อืม
อืม
เบื้องต้นก่อน
ค่ะ
และสุดท้ายถ้าไม่สนกระแสไม่แคร์สื่อ เน้นเป้าหมายในการเลือกตั้งก็ลุงป้อม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืมนะ
ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย จากปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจะยึดโยงในทางการเมืองมากน้อยขนาดไหน อาจารย์พอจะยึดโยงประชาชนมากน้อยขนาดไหนเนี่ยอาจารย์พอจะมีคอมเมนต์สั้นๆก่อนได้ไหมก่อนที่เราจะกลับไปที่กกต
ครับคือทุกพรรคนี่นะครับจัดปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขายึดโยงกับชาวบ้านหมดแหละ
อืม
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมจำแนกให้เห็นก็คือว่าวิธีการยึดโยงชาวบ้านเนี่ยเขาใช้วิธีการแบบไหนกับชาวบ้านกลุ่มไหน
อืม
ค่ะ
อย่างเพื่อไทยเนี่ยเขายังแคร์มวลชนเสื้อแดงเราจะเห็นได้เลยว่ามีแกนนำมวลชนเสื้อแดง
ครับ
อืม
นะครับอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์เยอะ
ค่ะ
พรรคก้าวไกลเขาสนใจเรื่อง New Voter
ค่ะ
เรื่องคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับสัดส่วนเขาก็จะเยอะหน่อยนะครับประชาธิปัตย์นะครับเขาจะมีแฟนคลับนะครับพูดตรงก็คือที่โดนลุงตู่แย่งไปงวดที่แล้วนั่นแหละเขาก็หวังว่าจะเอาคนกลุ่มนี้คืนมานะครับส่วนลุงป้อมนี่ชัดเจนกระแสไม่สนนะครับ
อืม
<laughs> สนผลการเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับเพราะมั่นใจในดาวฤกษ์นะครับไม่สนใจแกก็เลยไปทอดกุ้งกระเทียม
เออ ครับ
นะครับ ของภูมิใจไทยนี่ผมผมคิดว่ามีความชัดเจน ในเป้าหมายคือไม่สเปะสปะ
ครับ
นะครับมีพอยท์ที่ชัดเจนว่าเครือข่ายในกระทรวงที่ท่านทำงานอยู่ในปีหกสองกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงคมนาคมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อืม
ค่ะ
ครับ
และก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายมาเป็นองค์ประกอบ
อืม
นะครับอันนี้คือวิธีจัดนะครับรวมไทยสร้างชาตินะครับอันอันนี้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ พยายามจะจัดแบบลุงป้อม แต่บังเอิญว่าบ้านใหญ่ของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
อ่า
มันไม่ใช่ดาวฤกษ์แบบของลุงป้อมนะครับมันก็เลยเป็นปัญหา
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็พยายามที่จะมีส่วนผสมกลมกลืนของคนรุ่นใหม่
ครับ
นะครับซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนนักนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัญหาของรวมไทยสร้างชาติอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืมครับ